สวัสดีค่ะป้าแย้มค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับป้าแย้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าคุณป้านี่เพิ่นฝันค่ะก็บ่ได้มาติดตามแนวทางความฝันกับป้าแย้มก็โดนเติบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ได้ยินว่าฝันฝันเห็นหลานว่าซั่นหลานชายแม่นบ่คุณป้า
อืม
เพิ่นเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่คุณป้า
ฝันว่าไปแล่นรถนี่ล่ะ
อืม
แล่นรถหกล้อนี่คัน
ค่ะ
คันแปดเก้าแปดเจ็ดนี่
แปดเก้าแปดเจ็ด
เออ
ค่ะ
อืมวันนี้ก็เขาจ่ายเงินล่ะเอามาให้แม่พันสองไม่ไง
อื
พันสอง
ม
พันสองร้อยมันเบิ่งเบิ่งโอดนี่แค่นี้บ่ก็ได้แค่นั้นล่ะแม่ว่าซั่นนี่บ่ก็มีแค่นั้น
อืมฝันว่าหลานชายนี่ไปแล่นรถหกล้อ
อืม อืม เออ
บาดนี้เพิ่นก็ได้เอาเงินมาให้ยาย
อืมเอาเงินมาให้ยายล่ะ
พันสอง
พันสอง
เป็นเป็นเงินแบงก์ใดคุณยาย
เป็นเงินแบ่งพันกับแบ่งสองร้อย
โอ้แบงก์พันกับแบงก์สองร้อย
เออกับแบ่งร้อย
ใบพันแล้วก็ใบร้อยสองใบ
ใบร้อยเออสองใบมีแค่นั้น้
โอ ค่ะ
เดให้ก็เอา
บัดนี้บัดนี้ในความฝันนั่นรถหกล้อนั่นป้าแย้มนี่ได้เห็นตอนเพิ่นเพิ่นแล่นรถบ่
บ่บ่แลเห็นตอนบ่แลบ่ได้แล่น
แต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่าไปแล่นรถหกล้อมา
เออเออเขาจ่ายเงินแล้วแล่นดันขี้ดินว่าจ้ะ
อ๋อ
ก็เลยให้มาแค่นี้
เอาเงินมาให้
ยังบ่ทันเบิดอยู่ว่าจ้ะเอามาให้แค่นี้ก่อน
จ่ายบ่ทันเบิด
เออ
แต่ว่าเคยฝันเกี่ยวแก่กับรถหกล้อคันนี้บ่คุณป้า
เออ ก็เคยฝันเกี่ยวกันเออหมาน
หมานนำบ่ เลขทะเบียนรถ
ก็เคยถือสองเที่ยเด้
อ๋อเคยถูกเลขทะเบียนรถนี่สองเทื่อแล้ว
เออ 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 เออรถปิกอัพก็ถือเด้
โอ้เลขเลขทะเบียนรถหกล้อนี่ตัวใดตัวใดคุณป้าโอ้
อืม นั่น แปดสองแปดเก้าแปดเจ็ด
เลขทะเบียนรถนี่แปดสองแปดเก้าแปดเจ็ดเนาะ
อืม
เคยได้โชคนำเป็นประจำคันฝันเกี่ยว
เออเคยได้โชคประจำอืม
แต่ว่ารอบนี้นี่บ่ได้ฝันเห็นเพียงแต่ว่าในความฝันนั่นหลานว่าไปแล่นรถหกล้อ
เออ ไปเรียนรถ
ได้เงินค่ารถมานี่พันสองก็เลยเอามาให้
เออเออ ก็เลยมาให้ไง
อืมแต่ว่าถือเป็นประจำล่ะคันฝันเห็น
อืม เออมีแค่นี้แหละอืม
หลานชายนี่อายุจักปีคุณป้า
สิบแปด
สิบแปดปีเนาะ
อืมสิบแปดปี
เคยฝันเห็นเพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับเพิ่นบ่
ก็บ่เคยฝันจักเที่ยกำลังฝันนี่แหละเมื่อคืน
เพิ่งฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะ
เออกำลังฝันเห็นนี่
โอ้ ค่ะค่ะ
บ้านนี้ก็ฝันเห็นอันนี้ก็ยังออกอันนี้บ้านเลขที่สามหนึ่ง
ฝันเห็นเคยฝันเห็นเรือนเจ้าของบ่
เออ เคยฝันเห็น
ฝันฝันว่าจั่งใดคุณป้าเว้าให้ฟังแหน่
โอ้ฝันนั่นก็ฝันว่าเห็นบ่รถคันนี้ก็ยังฝันว่ารถมันหมุนก็ยังออก
โอ้
รถปิกอัพ
เว้าง่ายๆคือป้าแก้มนี่คันเพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับอิหยังนี่เลขก็มักสิมา
เออ
จั่งซี้เนาะคุณป้าเนาะ
จังเออจังมาตัวหนึ่งหรือสองก็
ค่ะ
อืมจ้ะ
คันคือฝันเห็นเกี่ยวแก่กับเรือนนี่ก็สิออกบ้านเลขที่จั่งซี้
อืมก็สิออกบ้านเลขที่
คืองวดว่างหั้นก็ออกสามหนึ่งบ้านเลขที่
อืม
อ๋อคันฝันเห็นรถกระบะหมุนจั่งซี้ก็สิออกอยู่ในตัวรถกระบะนั่นล่ะ
เออ ตัวรถน่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
คันฝันเห็นเฮียนแม่ใหญ่ก็ออกเป็นบ่ศูนย์สามแค่นั้นแหละ
อืมค่ะก็แสดงว่าป้าแย้มนี่เพิ่นก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะที่ฝันแม่นว่ารอบนี้นี่บ่เห็นรถแต่เพียงแต่ว่าหลานเว้าในความฝัน
อืม เออนั่นแหละเว้าในความฝัน
ว่า ฝันว่าไปแล่นรถ
อืมไปแล่นรถ
อืม ค่ะบาดนี้ตัวเลขนี่ป้าแย้มสิให้ตัวใดท่านผู้ชมทางบ้านของเราคันแม่นเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่สิเอาเป็นจำนวนเงินหรือว่าจะเอาเป็นเลขทะเบียนรถดี
ก็เสียว คันแม่นอันนี้ก็สองหนึ่งเนาะ
สองหนึ่ง
อืม
สองหนึ่งนี่มาแต่ไสคุณป้าสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองนี่จำนวนเงินบ่
คัน เออก็จำนวนเงินตัว
อ๋อจำนวนเงินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ก็ คันเลขรถคันรถหกล้อก็แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด
โอ้ คันเลขรถหกล้อก็เก้าแปดเจ็ดก็ตัดเอาในหั้นล่ะ
อืมตัดเอาในหั้น
แต่ว่าเลขจำนวนเงินนี่ก็สำคัญเนาะคุณป้าเนาะหนึ่งสองสองหนึ่งก็ให้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
เก้าแปดเก้า อืมแม่น อืมเสี่ยงโชคเบิ่งติ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงหลานน้อยเพิ่นเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยบ่กิน
นี่ค่ะนั่งอยู่ข้างยายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนูจะกินอะไรลูกหนูจะกินอะไร
บ่กินแล้วบ่กินแล้ว บ่กินเอาเอาไว้เนาะ
น้องแย้มค่ะ นี่ก็นี่ก็เคยบอกเลขถูกแม่นบ่คุณป้าน้องแย้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม บ่บอกถูกมาโดนแล้ว
โอ
ช่วงว่างหั้น้ถูกดู๋ถูกฮอดลอตเตอรี่
โอ้บาดนี้เว้าบ่งวดนี้
บ่บ่เว้า
คุณป้า งวดนี้มิดเลย
มิดเลย
โอ้น้องแยมน้องแยมลูกน้องแยมกินอะไรคะน้องแยม
อืม
น้องแยมอยากกินขนมไหม
ว่าแต่ถูกดู๋แรงเด้
น้องแยมบอกหวยบอกหวยป้าหน่อยเร็วรู้ไหม
ถูก อืม
อุ้ยหันข้างเลยค่ะท่านผู้ชม
มันข้างเลยบัดนี้
นี่ล่ะค่ะน้องแย้มเป็นหลานของป้าแย้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเคยบอกเลขถูกอยู่เรื่อยๆช่วงว่างหันเนาะ
<laughs> บ่ อืม
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของป้าแย้มที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ก็เอาเป็นจำนวนเงินเนาะคุณป้าเนาะ
อืมจำนวนเงินตัว
จำนวนเงินแล้วก็เลขทะเบียนรถเนาะแปดเก้าแปดเจ็ด
อืม อืม
ทางหน้าก็แปดสองเนาะคุณป้าเนาะแปดสองแปดเก้าแปดเจ็ดค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าแย้มเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเรา
สอง จ้ะ ไปตัดเอาติดตัดเหรียญติ
ค่ะตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะคุณป้าเนาะค่ะน้องแยมสวัสดีค่ะหน่อยน้องแยม
อืม เออ สวัสดีค่ะหน่อย
น้องแยมอุ้ยค่ะนี่ร้านหน่อยเพิ่นค่ะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะ
นะสวัสดีจ้าก่อนเฮ้ย สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของป้าแง้มให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สองหนึ่งหนึ่งสอง แปดสอง แปดเก้า แปดเจ็ด นี่เป็นเลขทะเบียนรถของป้าแง้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สิบแปด ปีนี่เป็นอายุของหลานชายเพิ่นค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่ ป้าแง้มนี่เพิ่นฝันเห็นหลานชายเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเอาเงินมาให้ยายเนาะค่ะเนาะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ เพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น หนึ่งสองสองหนึ่ง เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วหลานชายเพิ่นในความฝันนั่นเพิ่นว่าไปแล่นงานมาค่ะท่านผู้ชม แล่นงานก็คือเอารถหกล้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปแล่นงานมาได้เงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เลยเอามาให้ยาย เพิ่นก็เลยว่าเอาเลขรถทะเบียนนี่เอาไปเป็นแนวทางนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าแง้มนี่เพิ่นว่า มักจะโชคดีกับรถทะเบียนเพิ่นเป็นประจำค่ะ คันฝันเกี่ยวแก่เนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะ ซื้อ หมุนเล่นตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็น แปดสอง แปดเก้า หรือว่า แปดเจ็ด หมุนเปลี่ยนสับเวียนเอาในนี้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าปอจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ